ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับพวกเรานะครับ ทีมงาน เบส แบ็คโฮ เมืองโอ่งนะครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ตำบลเขาขลุงนะครับอำเภอบ้านโป่งนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับผม อยู่แถวหมู่บ้านไผ่สามเกาะนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับจะพามาดูนะครับอ่าหน้างานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ เนื้อที่สองไร่นะครับท่านผู้ชม แปลงเล็กๆนะครับท่านผู้ชม เนื้อที่สองไร่หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณอ่าสามสิบสองเมตรนะครับ ลึกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าเมตรนะครับ ความลึกโดยประมาณและก็ความกว้างโดยประมาณนะครับผมก็จะแบ่งเป็นอ่าบ่อน้ำเพื่อการเกษตรนะครับหนึ่งอ่าหนึ่งร้อยตารางวา แล้วก็จะมีคลองไส้ไก่จำนวนสองเส้นนะครับซ้ายขวากว้างที่ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับคลองไส้ไก่ แล้วก็จะมีคันล้อม กว้างที่ประมาณห้าเมตร แล้วก็สามเมตรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดงานเลยดีครับว่าเราทำอะไรไปกับที่ดินแปลงนี้บ้างนะครับท่านผู้ชม เริ่มแรกนะครับอ่านี่ครับผมจะเป็นคันล้อมนะครับคันล้อมตรงนี้จะเป็นคันล้อมข้างที่ดินนะครับผม อ่ากว้างที่ประมาณห้าเมตรครับสูงหนึ่งเมตรนะครับผม จะเป็นคันล้อมรอบที่ด้านอ่าขนาบด้านซ้ายแล้วก็ด้านหลังนะครับท่านผู้ชม กว้างห้าเมตร สูงหนึ่งเมตรนะครับผม แล้วก็ จะมีนี่ครับท่านผู้ชมบ่อเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยตารางวานะครับผมความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าเมตรอ่า คูณยี่สิบแปดอ่ายี่สิบห้าเมตรคูณสิบแปดเมตรนะครับผม เป็นความกว้างโดยประมาณกว้างคูณยาวโดยประมาณนะครับผมเหมือนกับว่าเราตีกรอบไปที่ประมาณ ยี่สิบห้าเมตรอ่าคูณอ่าสิบแปดเมตรนะครับผมแล้วความลึกจะอยู่ที่ อ่า ห้าเมตรนะครับจะเป็นชั้นละสองเมตรแล้วก็ชั้นละสามเมตรตามลำดับครับผมจะมีทั้งหมด อ่าสองเมตรอ่าชั้นนี้จะเป็นชั้นชั้นสองเมตรนะครับผมชั้นแรกจะเป็นสองเมตรแล้วก็จะมีชั้นสามเมตรนะครับจะเป็น จะเป็นชั้นอ่าเกาะกลางนะครับผม ตรงช่วงคอคอดนะครับแล้วก็จะเป็นชั้นอีกสามเมตรนะครับผมก็รวมเป็นประมาณห้าเมตรนะครับ ชั้นลึกสุดก็จะอยู่ที่ประมาณห้าเมตรแล้วก็จะมีสะดือสะดือบ่อนะครับหรือว่าธนาคารน้ำนะครับอ่าลึกลงไปอีกหนึ่งเมตรนะครับผมก็รวมแล้วลึกสุดอยู่ที่ประมาณหกเมตรนะครับสำหรับบ่อบ่อนี้ก็น้ำเวลาเราขุดอ่าน้ำก็ออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับตอนนี้น้ำก็ค่อนข้างที่จะใสเลยนะครับทุกผู้ชม นะครับดู น้ำใส ใสมากๆแล้วก็ออกออกสีฟ้าๆนิดหนึ่งนะครับผม อ่าตอนขุดเราก็ได้แยกหน้าดินเนี่ยครับผมแยกไว้ไว้สำหรับให้ทางเจ้าของที่นะครับอ่านำหน้าดินไว้ปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกผักผลไม้อะไรก็ว่าไปครับนี่ทางเราได้ทำการแยกหน้าดินไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมพื้นที่เก่าตรงนี้ครับจะเป็นพื้นที่นาเดิมนะครับสังเกตดูว่าฟางข้าวก็ยังมีให้หลงเอ่อมีหลงเหลืออยู่นะครับผมตรงนี้เราก็ได้ทำการเก็บหน้าดินไว้ไม่ได้อ่าลอกไปไหนนะครับผม เพื่อจะได้ให้ทางเจ้าของที่อ่าปลูก อ่าพืชผักผลไม้ไว้ตามที่เจ้าของที่ต้องการเลยนะครับอ่าตรงนี้นะครับผม ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับสำหรับคันล้อมของเรานี่ ประมาณหนึ่งเมตร แล้วก็ได้ทำการวางท่อ พี วี ซี สำหรับเชื่อมระหว่างคลองกับบ่อนี่ครับผม อ่า เป็นท่อ พี วี ซี ขนาดสี่นิ้วนะครับ อ่าแล้วก็จะมีคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่ตรงนี้จะกว้างอยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ กว้างสองเมตรห้าสิบลึกประมาณเมตรยี่สิบนะครับ slope ค่อนข้างที่จะนอนนะครับผมอ่าก้นบ่อนี่ครับจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนถึงหกสิบเซนนะครับ เนี่ยครับคลองไส้ไก่เราก็จะขุดเป็นลักษณะ free form นะครับผมคดเคี้ยวไปมานะครับ ไปอ่าจนสุดหลังที่เลยนะครับผม นี่ครับ เราขุดมาจนอ่าจนกว่าถึงคันล้อมนะผม แต่ว่าเราขุดไม่ได้ชิดแนวเขตนะครับก็ยังมีอ่าชานพักอ่าเดิมอยู่นะครับผม หรือว่าดินเดิมอยู่ตรงนี้ครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นแนวคันล้อมของเรานะครับผมกว้างที่ประมาณห้าเมตร แล้วก็จะมีการพังวางท่อ พี วี ซี ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับเชื่อมต่อระหว่างหลุมขนมครกนะครับ หลุมขนมครกตรงนี้นะครับเป็นหลุมขนมครกที่เรา ขุดไว้เพื่อทำประโยชน์ก็คืออ่าน้ำนะครับจะปล่อยมาจากนาด้านข้างนะครับผมเวลาปล่อยเข้ามาปุ๊บเราก็จะผ่านวาล์วตัวนี้ แล้วก็จะเปิดเข้าหลุมขนมครกนะครับ ซึ่งที่ตัวนี้ มันเป็นดินดำผสมดินทรายนะครับผมเวลาตกลงไปปุ๊บมันก็จะเป็นอ่าพัด พวกตะกอนทรายอะไรเข้ามาเนี่ยครับผม ถ้าเกิดเราขุดคลองอย่างเดียวมันก็จะทำให้คลองเนี่ยของเราเนี่ยตื้นไวนะครับผมเราก็เลย อ่าแก้ไขปัญหาตรงนี้โดยการขุดหลุมขนมครกเพื่อดักเศษตะกอนหรืออ่าทรายไว้เนี่ยครับผมเพื่อ เป็นการดักไว้ในหลุมเนี่ยเพื่อจะทำให้อ่าคลองของเราไม่ตื้นเร็วเกินไปนะผมเวลาอ่าน้ำพัดมาผสมกับทรายเนี่ย ทรายมันก็จะตกตะกอนลงไปด้านล่างครับผม ซึ่งเราสามารถนำไมคโครเล็กหรือไมคโครใหญ่มาลอกทิ้งได้นะครับผมจะทำให้น้ำไหลไปในคลองจะทำให้อ่าคลองของเรานี่ครับไม่ตื้นเขินเร็วเกินไปนะครับผม นี่เป็นก็เป็นข้อดีของหลุมขนมครกนะครับ หรือว่าเป็นหลุมดักตะกอนเอง อ่านี่ก็จะเป็นคลองขนาบอ่าด้านซ้ายด้านซ้ายนี่นะครับผม ดินที่เราขุดคลอง แล้วบ่อนะครับเราจะทำมาทำอ่าเราจะนำมาทำคันล้อมซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็ส่วนดินที่เหลือเนี่ยเราก็จะไปทำแนวโคกด้านหน้านะครับผมส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นแนวคันล้อมเล็กนะครับผมหรือคันล้อมตรงนี้จะกว้างอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับผมเราสามารถปลูกต้นไม้อ่าได้เลยนะครับตามแนวเขตแล้วก็ อ่าสามารถเดินได้รอบ อ่าที่ของเราเลยครับ แต่คันล้อม ห้า เมตรจะดีตรงที่ว่าเราสามารถนำรถ กระบะรถเก๋งหรือว่ารถหกล้อได้เข้ามาในพื้นที่ได้เลยนะครับผม เพื่อในการเก็บผลผลิตหรือว่านำสิ่งของเครื่องใช้วัสดุเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามา อ่าในพื้นที่ได้เลยก็คือสะดวกต่อการขนย้ายครับผมแต่ตรงนี้จะเป็นคันเล็กหน่อยก็รถไม่สามารถเข้าได้แต่สามารถเดินวนได้รอบที่เลยนะครับผม คันล้อมตรงนี้ก็จะสูงเท่ากันนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับท่านผู้ชม กว้างที่หลังคันจะอยู่ที่ประมาณสามเมตรเดี๋ยวผมจะให้ดูหลังคัน เนี่ยครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะ แคบกว่าด้านนู้นนะครับ แล้วก็ด้านแนวเขตตรงนี้เราก็เว้น ตีนคันไว้นะครับผม เนี่ยครับเราสามารถเดินวนได้รอบที่เลยนะครับท่านผู้ชม เราสามารถปลูกต้นไม้หรือว่าต้นไผ่ไว้เป็นแนวเขตก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวด้านหลังบ่อนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เก็บน้ำได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับส่วนดินที่เหลือจากการขุดบ่อนะครับผม ขุดบ่อเนี่ยเราเอาดินมาปั้นคาล้อมใช่ไหมแล้วดินที่เหลือเนี่ยครับเราจะได้ดิน ประมาณสัก ยี่สิบ เหลือดินไม่มากนะเพราะว่าดินแปลงนี้มันเป็นดินทรายผสมดินดำนะครับทำให้ดินเราที่เราขุดได้ ไม่มากครับเพราะดินมันไม่ค่อยฟูครับท่านผู้ชมก็เลยได้ อ่าแนว ดินสำหรับถมที่ทำโคกนะครับค่อนข้างที่จะน้อยเราก็เลยเกลี่ยให้เท่ากันทั่วพื้นที่เลยนะครับผมเดี๋ยวทางเจ้าของที่น่าจะมีการซื้อดินข้างนอกเข้ามาถม โคกปลูกบ้านนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาเดินวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อท่านผู้ชมติดข้อสงสัยหรือว่ามีอะไรที่จะถามก็ สอบถามทางทีมงาน Best Backhoe เข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผม บ่อตรงนี้ก็จะเป็นบ่อฟรีฟอร์มที่ทางเจ้าของที่ได้ทำการออกแบบไว้นะครับผมเราก็มาขุดตามรูปแบบ ตามแบบฟอร์มที่ทางเจ้าของที่ออกแบบไว้นะครับ ตอนแรกเราจะมีหลุมขนมครกอยู่ทางนู้นครับ ก่อนถึง ก่อนถึงแนวบ่อนะครับแต่ทีนี้ทางเจ้าของที่แจ้งว่ามันใกล้บ่อไปเดี๋ยวทำให้พื้นที่ใช้สอยเหลือน้อยเราก็เลยตัดหลุมขนมครกตรงช่วงนู้นไปแล้วก็ จะเหลือหลุมขนมครกไว้ด้านหลังที่แทนครับผม เราจะได้มีพื้นที่ใช้สอยอ่ามากขึ้น สำหรับน้ำในแปลงนี้เนี่ยน่าจะพอใช้ตลอดปีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราขุดบ่อแล้วอ่าหนึ่งร้อยตารางวาลึกห้าเมตรแล้วก็มีคลองไส้ไก่สองเส้นนี่ผมว่าอ่าคลองไส้ไก่เวลาน้ำเต็มนี่ก็กระจายความชุ่มชื้นสำหรับอ่าพื้นที่ด้านหลังได้ น่าจะหมดทั้งแปลงนะครับผมแล้วมีน้ำสำรองจากอ่าบ่อที่เราขุดหนึ่งร้อยตารางวาก็น่าจะมีใช้ตลอดทั้งปีนะครับผม ก็รายละเอียดอ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับที่เราทำนะครับผม ก็ใครสนใจนะครับก็ติดต่อทีมงานเบสแบ็คโฮเมืองโอ่งได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะครับ อ่าช่องทางความติดต่อของเรานะครับผมก็จะมีเป็น ไลน์ แอดนะครับผม แอดเบสแบ็คโฮนะครับท่านผู้ชม แอดเบสแบ็คโฮนะครับแอดแล้วก็มีมีตัวแอดด้วยนะครับผมมีตัว A A แอดนะครับ จะเป็น Line Official นะครับผมสามารถติดต่อเรื่องงานหรือว่าสอบถามราคาของเราได้ทางนี้โดยตรงได้เลยนะครับหรือจะเป็น แฟนเพจนะครับผม รับถมที่ขุดสระหรือป่าเบสราชบุรีนะครับ ส่วนมากเบสจะอัปเดตงานทางแฟนเพจมากกว่านะครับผม ก็ไปลงงานที่ไหนก็เบสจะอัปเดตทีหนึ่งก็อัปเดตว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใคร สนใจก็ติดตามผลงานของเราได้ทางเพจได้เลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์ส่วนตัวนะครับผมศูนย์แปดศูนย์นะครับ ศูนย์แปดสอง หนึ่งสองแปดศูนย์นะครับท่านผู้ชม <coughs> อันนี้จะเป็นเบอร์เบสโดยตรงนะครับผม สามารถโทรมาได้เลยนะครับ โทรมาปรึกษาหรือโทรมาสอบถามราคาหรือว่าจะ ถามอะไรทางเบสยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวนะครับอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพกันทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ทีมงานเบสแบ็คโฮก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ